ณ ที่ทำการพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา นายเศรษฐากล่าวว่าจากการที่เป็นคนสนใจกีฬามาอย่างยาวนาน ทำให้เห็นว่ากีฬาควรแยกออกจากการเมืองและเศรษฐกิจ เพราะถ้ากีฬาไทยดี ประชาชนก็จะมีรอยยิ้ม ที่ผ่านมาได้รับทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง ของการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้า ซึ่งได้มีการหารือกับนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ถึงแนวทางการแก้ปัญหาไปแล้ว ซึ่งยืนยันได้ว่าได้เตรียมวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ส่วนนโยบายกีฬาต่างๆ ที่ได้มีการบอกเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง ทั้ง 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจพลัส สร้างโอกาสใหม่เพื่อฟุตบอลไทย ผลักดันมวยไทย ซึ่งมั่นใจว่าจะทำได้ทันทีหลังมีการแถลงนโยบายแน่นอน นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าในเรื่องของฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกนั้น มีแผนที่ได้วางเอาไว้แล้ว แต่ต้องร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในเวลาอันใกล้ สำหรับการพัฒนาบอลไทยไปบอลโลก จะต้องเริ่มจากการสร้างนักเตะเยาวชน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในอนาคต ซึ่งได้มีการหารือแบบไม่เป็นทางการกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องไว้แล้ว ขณะที่การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 8 ตุลาคมนั้น นายเศรษฐากล่าวว่า หวังว่าผลงานจะดีขึ้นกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่ประเทศอินโดนีเซียที่ได้ 11 เหรียญทอง ส่วนในโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส จะต้องได้เหรียญทองหลายๆเหรียญมากกว่า 4 ปีที่แล้วเพียง 1 เหรียญทอง จากเทควันโด สำหรับสมาคมกีฬาที่มีผลงานดี ก็จะได้เงินสนับสนุนมากขึ้นตามโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจพลัส ส่วนสมาคมเล็กก็ผลักดันให้พัฒนาขึ้นในทุกด้าน ผมมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปประชุมกับองค์การสหประชาชาติในช่วงเอเชียนเกมพอดี ทำให้อาจจะไม่ได้ไปให้กำลังใจ แต่หวังว่าจะทำผลงานได้ดีกว่าที่ผ่านมา ส่วนฟุตบอลคิงส์คัพที่เชียงใหม่ ผมติดภารกิจลงพื้นที่ทางภาคอีสานและภาคเหนือ ถ้ามีเวลาก็อยากจะไปให้กำลังใจ นายกรัฐมนตรีกล่าว สำหรับสมการในการประสานงานเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยนะครับ ต้องทำทั้งองคาพยพ ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมฟุตบอล ผู้ตัดสิน สโมสรไทยลีก 1 สโมสรไทยลีก 2 สโมสรไทยลีก 3 อีกทั้งยังต้องพัฒนาต่อยอดโครงการฟุตบอล ยูทลีก ทั้ง U10 U12 U14 U16 และ U18 รวมถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยต้องให้กำลังใจและสนับสนุน คนทำงานกันทุกภาคส่วน เรามาดูโอกาสของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกคราวนี้กัน ซึ่งโซนเอเชียมีตั๋วให้ถึง 8 ใบครึ่ง ผมขออนุญาตแบ่งเป็น 2 คลาสนะครับ คือคลาส A และคลาส B และผมขออนุญาตให้ตั๋วบอลโลก 4 ใบแก่ 4 ชาติ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 คือ ซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ทีนี้ก็เหลืออีก 4 ใบครึ่งนะครับ มาดูในคลาส B กันบ้าง มี 9 ชาติคือโซนตะวันตก อิหร่าน อิรัก UAE โอมาน กาตาร์ อุซเบกิสถาน โซนตะวันออกได้แก่ จีน เวียดนาม และไทย ซึ่งโอกาสเข้ารอบของไทยอยู่ที่อัตรา 2 ต่อ 1 หรือ 50-50 จากเมื่อก่อนเรามีโอกาสเพียงแค่ 10 ต่อ 90% เท่านั้นนะครับ ถึงวันนี้เรามีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมแล้ว ขาดเพียง Inspiration เท่านั้น ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ